วันนี้อนุบาลหนึ่งทับสี่ มาตรวจสุขภาพ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับ วันนี้มาตรวจสุขภาพให้เด็กๆอนุบาลหนึ่ง ตอนนี้กำลังหมอกำลังตรวจหัวใจอยู่ วันนี้อนุบาลหนึ่งทับสี่ตรวจสุขภาพ ตอนนี้คุณหมอดูความสะอาดของผม เด็กผู้หญิงนะครับว่าเด็กคนไหนมีเหาหรือเปล่า ตามคุณหมอเข้าไป เดินเป็นแถวไปนะลูกถือบัตรสุขภาพไปด้วย ผู้หญิงอย่าเพิ่งเดินผู้หญิงรอก่อนลูก ให้ผู้ชายเดินก่อน อ่าตอนนี้จะเข้ามาตรวจสุขภาพแล้วนะจ๊ะ อ่าอนุบาลหนึ่งทับสี่ อนุหนึ่งทับหนึ่งกำลังตรวจอยู่
คนคนก็แข็งแรงเขาลูกอ่ะเสร็จแล้วครับไปหาเพื่อนครับ แข็งแรงเลยก็อุด อืม เห็นไหม เยี่ยมเยี่ยมไหม เยี่ยมเยี่ยมไหม เยี่ยมเลย นั่งเลยลูกนั่งเลย ลองกี่ครั้งแล้วไม่ให้เล่น แล้วก็ไปซื้อใช้นะ มาเดี๋ยวจะบอกพ่อให้ นมไข่นะลูกนะ นมไข่
ระยะ
อาปากกว้าง ดูแขนขาโอ้เยี่ยมเลยฟันแล้วก็สวยเรียบร้อยแล้ว
ขอบคุณครับด้วยลูกอ่าเยี่ยมเลยครับ
อาจารย์คะ
ครับ
ฝากให้ห้องพี่แล้วด้วยค่ะเดี๋ยวของอาจารย์เดี๋ยวฝากห้องอื่นไป
ได้ครับขอบคุณครับ อ่าเด็กๆเก่งมากเลยเชื่อฟังคุณครูดีทุกอย่าง
น่ารักเงียบมากเลย สุดยอด
วันนี้เด็กอนุบาลหนึ่งทับสี่มาตรวจสุขภาพนะครับ โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข
บายบาย ขอบคุณเลย โอเคครับ
ครูครับ อันนี้ห้องไหนครับครู
อืมโอเคครับเรียบร้อยลูก
ขอบคุณครับด้วยเยี่ยมเลย
ครับ ท้องนอน นอน
เอาแมสออกลูกเดี๋ยวคุณหมอจะดูฟันไอ้
คนอะไรเก่งเนี่ย เรียบร้อยแล้วลูก
ขอบคุณครับด้วย
อืมครับ
อ่า